นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้ว ศูนย์แว่นตาทองเจริญ ท่านใดที่มีปัญหาทางด้านสายตา เช่น ตาฝ้า ตามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง มองใกล้ มองไกลไม่ชัดเจน ก็ขอเชิญมาตรวจวัดสายตาประกอบแว่นตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่มีความแม่นยำสูงกับช่างแว่นที่ชำนาญการ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ราคาเป็นกันเองกับศูนย์แว่นตาทองเจริญ เพียงสั่งตัดสามารถรอรับได้เลย เรามีกรอบแว่นมาให้เลือกมากมายหลากหลายทรงทันสมัย พร้อมเลนส์ถนอมสายตา เช่น เลนส์ multi-coat ป้องกันแสง ยู วี เลนส์ blue block ป้องกันแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ไอที เลนส์ auto ปรับแสง เลนส์สองชั้น มองใกล้ มองไกลได้อย่างชัดเจน เพียงสั่งตัดสามารถรอรับได้เลยสละเวลาอันมีค่าเพียงเล็กน้อยของท่าน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เพื่อดวงตาคู่สำคัญของท่าน กับศูนย์แว่นตาทองเจริญ หรือท่านที่มีแว่นเก่าชำรุดสามารถนำมาซ่อม เปลี่ยนกรอบ เปลี่ยนเลนส์ใหม่ได้เลย พร้อมบริการหลังการขาย โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด สอง หก ห้า ห้า เก้า แล้วพบกันณจุดบริการวันนี้วันเดียวเท่านั้น
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม